ร้านพี่บัวมีน้ำปูอ่ะ
บางหูเนอ
กะ พี่จะกินตำบะต้องใส่น้ำปูนะ
ก็บ่ต้องใส่แล้วยิ่งอย่างจะต้องเอาน้ำปูต้องใส่น้ำปู
เออบะใส่น้ำปูไปลำอย่างน้อง
ตอนแรกก็พี่บอกว่าบ่ต้องใส่น้ำปูอ่ะ
ตำบะต้องใส่น้ำปูแล้วร้านพี่บัวมีน้ำปูก็
ก็ตำบ่ต้องใส่น้ำปูอ่ะก็บ่ต้องใส่ก็คือบ่ใส่ไง
น้องบอกรู้จักกะ ฟังไหมนะอยากกินส้มตำบะต้องใส่น้ำปู
เออ ก็หูแล้วก็ตำส้มมะม่วงอะบ่ต้องใส่น้ำปู
เออแต่ตำบะต้องใส่น้ำปูนะ
ตำตำก็ไม่ใช่ใส่แล้วปีอุ้ยอย่างไรเนี่ยด้วยนะ
ปัจจัยรับพี่บัวมีน้ำปูก็ต้องถามเนี่ย
แอมจ้ะ
ปัจจัยบะยากพิษก็เธอเนี่ยเนี่ยมาเดี๋ยวเนี่ย มีน้ำปูไหมคะ มีน้ำปูไหมอ่ะ ปัจจัยน้อยตำบะต้องใส่น้ำปู ฮะ ตำบะต้องใส่น้ำปู แล้วเด่นมีน้ำหามีน้ำปูอ่ะ
มามีก็บอกว่ามันต้องใส่แล้วจะยี่อย่างเนี่ยใส่ไปนี่อย่าง
ฮะ ตำมะม่วงนะบะต้องใส่น้ำปูแต่ตำบะต้องอ่ะใส่น้ำปูเข้าใจก่อ ฮะพี่เข้าใจก่อ ตำบาเต้ บะต้องใส่น้ำปู ตำบะม่วงบะต้องใส่น้ำปูแต่ตำบะต้องอ่ะต้องใส่น้ำปู
ตำบ่ต้องใส่น้ำปูแล้วจะใส่ยี่อย่างจะทำหายี่อย่าง
ตำบะต้องใส่น้ำปู
ก็หูแล้วบ่ใส่
เอ้ยแล้วพี่บัวมีน้ำปูก่อนนี่ จ้ะ น้องอยากกินตำบะต้องใส่น้ำปูอ่ะ
มันมีมันมันมีน้ำปู
ฮะ บางง ตำบะเต้บะใส่น้ำปู บะต้องใส่น้ำปูตำบะเต้บะต้องใส่น้ำปู แต่ตำบะม่วงบะต้องใส่น้ำปู ตำบะต้องใส่น้ำปู
อ่ะปอกปอก
อ่าบ้านปีห้องอย่างเนี้ย อ่า ใส่น้ำปูก่อน
ใส่
แล้วปีมีน้ำปูก่อน
บะหมี่
ตำบะต้องก็คือบะตื่นเจ้าจังไห้ป้าท้องบะตื่น ตำบะต้องใส่น้ำปู แล้วเขาสรู้เขาใส่บะใส่ ฮะ
บะหมี่
ตอนนี้อยู่ร้านคุณบัวนะคะสรุปคุณบัวมีน้ำปูไหม
ไม่มีค่ะ
มามีแล้วเขาจะตำบะต้อง บะต้องใส่น้ำปู ตำบะตื่นบะต้องใส่น้ำปูว่างงไปเดี๋ยวนี้งงไปหมดละ ตำบะตื่น ใส่น้ำปูแต่มันบะต้องใส่น้ำปูเพราะมันบ่มีน้ำปู ตำบะต้อง หรือบะตื่นบะต้องใส่น้ำปูพ่อบ่มีน้ำปูพ่อบะต้องต้องใส่น้ำปูแต่ตอนนี้มันบ่มีน้ำปูจบเนาะ โอเคโอเดโอเรื่องเนาะ ฝ่ายเอามีดมาจะปอกบาต้องบะตื่นเจ้า